คุณธรรม จริยธรรมนะคะ เสริมสร้างภาวะผู้นำของกองร้อยนักเรียนจิตอาสาทำดีด้วยหัวใจโดยไม่หวังผลตอบแทนค่ะ พระไพศาลประชาธรหรือว่าพระอาจารย์พบโชคนะคะ เจ้าวาดวัดห้วยปลาก้างจังหวัดเชียงรายค่ะ ได้บรรยายธรรมแก่นักเรียนจิตอาสาของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม เพื่อเสริมสร้างภาวะผู้นำกองร้อยจิตอาสาโรงเรียนอบจ.เชียงรายค่ะนำโดยอาจารย์สงกรานต์ยั่งยืนครูฝึกผู้นำกองร้อยจิตอาสา ก็นำนักเรียนที่เป็นตัวแทนเป็นจิตอาสาของโรงเรียนนะคะ เข้ารับการอบรม โดยนายปรเมศมิ่งประเสริฐรองผู้อำนวยการโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย เปิดโครงการค่ะ
รองผู้อำนวยการโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายได้กล่าวนะครับว่าโครงการดังกล่าวครับเป็นการฝึกศึกษาทุกๆกระบวนการเรียนรู้ที่เป็นผู้ให้ด้วยหัวใจไม่หวังผลตอบแทนในแนวคิดทำนำใจเป็นผู้ให้ไม่หวังผลโดยให้ความรู้ความเข้าใจในระเบียบวินัยการฝึกทำสมาธิการปฏิบัติธรรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและช่วยเหลือสังคมได้อย่างถูกต้องครับ